เพิ่นให้ขึ้นไปบ่เทิง โอ้ มันสิหัก มันสิขาด
เออ กินละ กินคำใหญ่ๆ เด้อ
อุ๋งอิ๋ง อ้ายขึ้นมาขึ้นเลยเนี่ย บ่ได้ สามมื้อแล้ว
สังทอง สังทอง
อุ๋งอิ๋ง อ้ายขึ้นมาขึ้นเลยเนี่ย บ่ได้ สามมื้อแล้ว
สังทอง สังทอง
หย่อลง
พอแล้วมาย่างเขาก็ยืน เขาก็ยืน
เนี่ย ขาวะ
ต่อไป ต่อไปได้มาภายในอัน เขาเอิ้นว่าหยังก่อ ภายในอนาคต
เออ
เขาก็สิย่างเสียต่อไป
ตบมือนำ
เดี๋ยวเขาเคมให้ เดี๋ยวจะได้เตะ
โอ้ย โอ้ย คือลิงสะแหมนี่นะ คือลิงสะแหมนี่นะ น้องอ้อยห้อยควัน นั่นล่ะ อ้อยควันนี่ สาวน้อยอ้อยควันนี่ สาวน้อยแล้วอ้อยควัน ควัน
ไปเซ็กเท้าแล้วอะไร
เออ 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 เออ
บ่แล้วดอก บ่แล้วด ดู เฮ้ย เออน่ารักอ่ะ เออน่ารัก ยังไม่เหมือน ตรงนี้ต้องเอาลงมาอีก ต้องเอาปากต้องเอาจุดังนะ นี่แก้มยังไม่ป่อง เออ เออ อันนี้เหมือนเลย ใช่ อันนี้ใช่เลยนะเออ
เพราะเป็นว่าต้องการตื่นไหน ต้องหยังแบบคิดไปยังสี่นะ บันหันมาก
จะแม่นเข้ากันโหด กับอันที่อุ้ม
เอาไปหาบักโดดูบักโด
อย่าไปใกล้เลยมันสิกัด โมเฮาเลยมันสิกัด
โด
ตกใจแล้วก็เฮา
โด โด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 
มันสิกัดเด้ โมเฮา
รถพ่อลุงมาดิ
มาแล้วเปียกมาเลยโว้ย จำได้จำได้ มันต้องนอนแบบ
ฮือ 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 ฮือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่รอเลย
เอาแคปเอาพี่น้องแคปเอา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 ไปนี่แคปเอาพี่น้องเอาแคปท่านกับท่านเด้อบัดนี้ยิ้มยิ้มงามๆจังหวะนี้
นี่รอเลย
เอาแคปเอาพี่น้องแคปเอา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 ไปนี่แคปเอาพี่น้องเอาแคปท่านกับท่านเด้อบัดนี้
น้ำมันก็เรียนไม่เก่า
ข้อมูลเตรียม
เอาไหมดู
อยากได้ด้วย
ไม่เห็นละเป่า
ใส่คาถาอุ้งยิงอุ้งเพียง
ยอด
นักวัดถุงใส่กระถา
โอ้ลูก
ใส่เบิ่งกันนะ
มือดำเลย
ให้แม่
กดไหมกดไหม
นั่นพอนอนมันดับแล้ว
กดไหม
พอนอนรับแล้วจ้า
กดไหม
เอาภาษาก่อน
มันรับปะ
ภาษา
เลยไม่ต้องเลือกก็ได้มันเรียกไข่ให้แล้ว
เป็นยังกินเงินไปแล้ว เติมได้บ้าง
หาแล้วเล่น
อยาก
หาแล้วเล่น
081 790
ตาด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 
เขาจะคิดค่าบริการให้ตู้
10 บาท
10 บาทก็ได้
อ่า
ถ้าเราเติม10 บาทเนี่ย
ถ้ามีเพียงมัน
เจอที่ไหน
101 110 บาท
อิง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 
ยืนยันก่อนอีหลายืนยันก่อน
ยืนยันยืนยัน
ยืนยันก่อน เมื่อกี้หนูไม่ได้ยืนยันมันไม่เข้าหน้านี้
โอ้
มันต้องใส่12 บาทนะ
เขาไม่ได้ยืนยัน ปะโถสถานที่ได้อ่ะ
โอ้
2 บาท
อีก2 บาท
2 บาทอะ
เอามีบาทหนึ่ง
2 บาท
มีบาทหนึ่งเอาบาทหนึ่งก่อน
ยืนยัน
เอาอีกบาทหนึ่ง
เติมนี่ยังอ่ะ
เอาอีกบาทหนึ่ง
โอ้ยคือสลัดแท้
โอ้เป็นน้ำคาถาที่เราว่าหัน
เออเป็นต้องคาถาอุ้ยอุ้ยเพียงเรื่องนี่แหละ
เออลูกดีนะแม่เขาจะได้มาตู้เติม
ยินยอม
ยินยอมยินยอม
ยินยอม
โอเคกดยินยอม
เออ
ส่วนที่ได้โอ้บางคนจะหาใจซอยเติมเงินเติมเงินแต่ละครั้ง
ถ้าตาสีท้ายรวมนะ